สวัสดีค่ะพี่พี ร้อนกันไหม สุดๆสดชื่น
เอาเก๋ไก่วันนี้มาร่วมเปิดตัว
ค่ะ
มาร่วมงานเปิดตัว
ค่ะก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวของ 3CE นะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่เราใช้กันอยู่แบบว่าทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ blush on เอยลิปสติกเอยนะคะ ก็วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงาน
เก๋ไก๋ชอบตัวไหนคะ
ค่ะ ก็อย่างหนูใช่ไหมคะ ชอบลิปสติกค่ะ เพราะว่าปากก็ได้แบบชุ่มนุ่มน่าสัมผัสนี้
เฉดสีละเฉด
เฉดสีค่ะต้องเป็นแบบสีแดงช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าแบบอะไรมันก็เป็น แดงแดงสดใสมีสีสันไปหมดเลย
อ๋อ
มันใช้ดียังไง
มันใช้ดีตอบโจทย์สาวๆยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวเนื้อของลิปสติกของ 3CE ที่มี10เฉดสีเนี่ย
เออ
รุ่นที่เก๋ใช้อะมันมีความแบบเนื้อมันนุ่มทำให้ปากของเราอะเหมือนกับ ฟูเหมือนแคชเมียร์ค่ะ
เออ
แคชเมียร์ใช่
อืม
มันนุ่มน่าสัมผัส
มันใช้ได้ตลอดด้วยเนาะแบบว่า
ใช่ค่ะใช้ได้ตลอดเลย
ไม่ว่าจะ ไปอะไรทำอะไร
มันไม่ตกล่องเนาะ
มันไม่ตกลงค่ะแต่ตกหลุมรักอย่างเดียว
เอ้ยยังไงกันหนา
แล้วประเทศ
ตกหลุมรักลิปแล้วก็ลิปแล้วก็ของ
อ๋อ
3CE เท่านั้น
เออแล้วประเทศไทยมันร้อนมันจะมีความแบบหลุดมีอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
ไม่
เออ
ค่ะ ถ้าหลุดก็เติมใหม่ได้
เออ
แล้วถ้าเราไปคิสไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ติดแก้มเขาไหม
แล้ว
ตั้งใจจะให้ติดนะคะ
เราเคยลองไหมว่ามันติดหรือไม่ติด
ที่ไหนคะลองที่ปาก
เอ้ยไม่ติดได้หมดเลย
ใช่ลองค่ะลอง
เออ
ไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุดค่ะไม่หลุด แต่ว่าตามระหว่างวันนี่ก็คือมันต้องมีไปบ้างแล้วก็แบบเติมก็คือแบบ
ไม่ติดแก้วไม่ติดหลอด
จะแบบดื่มน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ
ชอบท่าดื่มมา
ยังอยู่
เติมได้เนาะ
เติมได้
แล้วเขาคนนั้นก็ช่วย
หลุดได้เติมได้
เออเขาคนนั้นก็
แต่ที่สำคัญอะอยู่ตลอด
เขาคนนั้นก็ <laughs>
เออ
ค่ะ
จ้า
ฝากลิปสติกใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะลิปสติกนะคะของ
ใช่ค่ะ
3CE นะคะ เป็นรุ่นที่ เนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนกับ ขนแคชเมียร์ค่ะ เหมือนผ้าเหมือนแบบความนุ่มความแบบฟูของเขาเลย
เออ
อย่างส่วนเก๋ไก่ก็ต้องใช้ลิปสติกอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะใช่
เออ
วันนี้ใช้ของ 3CE เลยค่ะ
หา อ่ะแล้วหัวใจละจ๊ะ
เออ
มันหวานเกินไปแล้ว
แดงเหมือนลิฟเลย
และแดงเหมือนลิปเลยหัวใจตอนเนี้ย
แดงกว่า
หรือว่าแรงกว่านะ
หัวใจก็แดงนะคะก็คือข้างในเขาเป็นข้างในเป็นเลือดหัวใจเป็นเลือดก็คือ
เออ ใช่ไหมเออ
หรือว่าคุณเป็นสีน้ำเงิน
สีดำ
สีด
สีดำ
สีเขียวกับพญานาค
ำพี่เป็นสีดำ
หัวใจเป็นสีดำเหรอคะ
ไม่มี
เออเห็นภาพมันชัดเจนเกินนะคุณ
ค่ะ
หวานมาก
กับ RBR
อ๋อ
เออ
อาบีน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้
จริง
เฮ้ย
อาบีมาด้วย
โอ้
สร้อยนี่คือมีตาจองแล้วใช่ไหมครับสำหรับสร้อยเพชรอันนั้นนะครับ
สร้อยเพชร
ที่
ตาจอง
เขาให้
อ๋อ ก็คือเขาซื้อให้เป็นของขวัญวัน วันคริสต์มาส
รอบ
เออ วาเลนไทน์แล้วลูกอะไรมา
วาเลนไทน์ได้ดอกกุหลาบแล้วก็ช็อกโกแลต
กี่ดอก
ประมาณกี่ดอกก็ประมาณ5 ดอก
อวดสิอวด
ชอบเลข5
<laughs>
เขาน่ารักยังไงเก๋ไก๋เขาน่ารัก
เออ พรรณนาหน่อยสิ
ก็ มองนานๆหมายถึงว่าน่ารักยังไงเหรอคะ
เออ
ค่ะ
เขาน่ารักยังไง
เป็นคนน่ารักอะค่ะน่ารักที่แบบว่า
อืม
ได้จ๋า
<laughs>
เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรา happy เรามีความสุข
เออเอาพูด
แสดงว่า status คือชัดเจนมากๆแล้วตอนนี้ถูกปะ
เราก็เปิดเลยเราก็เปิดกับทุกคนว่าอ๋อเก๋ไก๋ เก๋ไก๋ มีแฟนแล้วนะ
เอ้ย
ย้อนกลับไปพูดถึงเส้นทางความรักของเรา
ค่ะ
ทำไมการปกลงปรงใจว่าเออเขาเป็นแฟนคนนี้
ก็ ย้อนกลับไปนะคะบอกเลยว่าเรารู้จักกันตอนช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วแล้วเราก็ได้คริสต์มาสปีที่แล้วอ่ะเราก็เหมือนแบบขอว่า
เออ
ได้ขอกับซานต้าเนาะว่า อยากมีคนที่อยู่กับเราในคริสต์มาสอีกปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะได้ยินไงเขาเลยส่งอาบีมา
เอ้ย
ไปขอ
เออ
เออซันต้าที่ไหนเออแจ้ง
ที่ไหน ไปขอที่ไหน
ซานต้าที่ฮ่องกง
ที่
อ๋อ
คือวันนั้นวันแรกคือที่เราเจออาบีคือวันนั้นเป็นวันคริสต์มาส
อ่า
เราแบบ
อืม
ถ่ายละครเสร็จแล้วเราก็ไปจับคริสต์มาสกับ เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกับของคริสต์มาสของขวัญ
เออ
ค่ะแล้วก็เลยได้เจอครั้งแรกแล้วก็ยังไม่รู้จักว่าเขาชื่ออาบีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นน้องชายของเพื่อน
อืม
แล้วก็เลยได้แบบมีช่วงหนึ่งที่เราชวนกันไปทะเล
อืม
เป็นบ้านทะเลที่ชวนทีมงานครอบครัวหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
ใครเริ่มทักใครก่อน
เริ่มทักใครก่อน
เออ
ใช่เริ่ม
ใครทักก่อน
ก็คือเขามากับพี่สาวกับเพื่อนๆกับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ได้คุยกันตอนนั้นเหมือนเล่นเกมเล่นอะไรอย่างนี้แหละเหมือนแบบเล่นเกม ชนลงเก้าอี้แล้วก็เล่น
นี่
ยิงอะไรนะคะยิงพูเล่นอะไรอย่างเงี้ยในบ้านพักบ้าน
อ่า
beach house ก็คือบ้านริมทะเล
เออ
อ่า
เป๊ะ
ค่ะ
เราไปตกหลุมรักอาบีตอนช่วงไหนคะ
จ๋า
เราไปตกหลุมรักอาบีตอนช่วงไหน
ตกหลุมรัก จำไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนน่ารักดีแล้วเป็นช่วงที่เราอยากฝึก
เออ
อ่า
ภาษาใช่ค่ะเราก็เลยเหมือนได้คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนั้น
แล้วตกลงเป็นแฟนกันนานยัง
คุยนานค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุยแล้วเขาก็กลับไปที่เยอรมันแล้วก็กลับที่อัลเบเนียใช่ไหมคะเพราะว่าที่บ้านเขาอยู่ที่นั่น
แล้วที่ status เป็นแฟนเนี่ยมันนานหรือยัง
หนูอายุ28ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
วันที่
เดือน
เดือนวันเกิดเดือน
เดือนที่แล้ว
9
โอ้เดือนกะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อ๋อ
อันนี้เราเฉลยตรงนี้เลย
ตรงนี้แหละ
กับที่งานนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้ถามเก๋เก๋ก็จะแบบ
เอองึกงักงึกงัก
มีใครนะเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าเป็นคนข้างลิฟต์แล้วก็เป็นคนข้างรัก
เออ ครั้งรักเอ
ครั้งเดียว
อคนต่างชาติดียังไงครับพี่เก๋
อย่างน้อยเราก็ได้เหมือนมีเพื่อนคุยที่เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง
เออฝึกภาษาเหรอ
คือตอนแรกเราใจเราอ่ะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีเพื่อน
เออ
ที่พูดอีกภาษาหนึ่งเราก็ได้ฝึกหลายๆอย่างแล้วถ้าเราจะไปไหนไปเที่ยวไปเดินทางเราอาจจะมี skill หนึ่งขึ้นมาก็คืออย่างน้อยคือ
อืม
skill ด้านการแบบ เป็นเพื่อนมีเพื่อนชาวต่างชาติแล้วก็ได้ภาษาหรืออาจจะแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น
อืม
3CE เนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษเนี้ยได้แล้วเราก็แบบ ได้ accent อะได้ accent มาแล้ว
เออ เออ ตอนนี้ accent คือคล่องเลย
ก็ยังต้องฝึกอยู่
อย่างเราเป็นนักแสดงเราได้อธิบายหรือว่าการ
อุ้ย
อุ้ย
ทำงานของเราให้เขาฟังไหมเขาเข้าใจในการทำงานของเราไหมแบบ
อุ้ย
ว่าเป็นแฟนนักแสดงต้องเจออะไรบ้าง
เป็นนักแสดงต้องอธิบายหรือว่า
เรียก เรียกเขาเข้ามาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
นั่นอ่ะ
นี่ไงเอา
ได้ไหม
เขาเขินไหมเขาเขินไหม
ได้ไหม นิดเดียวนิดเดียว
เดียวนิดเดียวได้ไหม
ได้ไหม
ลองถามเขาได้ไหม
เออ
ไม่เอาพี่แค่
อาบี
อาบี
อุ้ยมีคนอยากเจอ
มีคน interview with
เออ
เดี๋ยว
มาแล้ว
เตรียมเลย
อาบี
I found it. I finally found it.
เฮ้ยร้อนอ่ะ อากาศ แบบร้อน
Yeah, it's hot.
เออ
ว้าว you so hot
<laughs>
How about her?
She's hot too. I mean, she's red.
เอ้ย
โอ้
วันนี้ใส่สีแดงก็จะฮอตฮอตหน่อย
เอ๊
Cute and sweet
Very good.
ขอนึกกล้อง
น่ารัก
เอ้
เยอะมากเลย
น่ารักใช่ไหมคะ
ย
ผู้ชมทางบ้านสวัสดีสวัสดีทุกคน
สวัสดีอ่ะทักทายทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
ตัวจริงตัวจริงเคก็น่ารัก
เออ
เอ้ย
She's teaching me Thai.
เออ
อ๋อ
สอนภาษาไทยเขาเยอะไหมครับพี่เก๋
สอนค่ะสอน
But I think I'm gonna go to the toilet after.
ส่วนใหญ่สอนอะไรส่วนใหญ่สอนอะไร
แต่งหน้า
อ๋อยู กดอะไรแล้วเหรอ
ได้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 
เขาบอกว่าเขินๆนิดหน่อย
Huh?
ใช่
No, I'm just really hot because I was walking all the way here.
เออ
จริงๆเขาก็เดินตามว่าเก๋ไก๋อยู่ไหนนะเห็นตรงนี้คนมุงเยอะก็เลยเดินเข้ามาดู
ก็เลยมาดูเอาเขาไม่รู้ก่อนเหรอว่าเราต้องสัมภาษณ์ รู้
แต่ตอนแรกบอกว่าอยู่ตรงนี้
เออเอาปกติเราสอนภาษาไทยเขาสอนแล้ว
She asking normally I teach English teach Thai language too often ใช่
Yes, yes, all the time, all the time.
อืม
ตลอดตลอด
What?
And sometimes I tell like, what are you talking about?
Show
<laughs>
เออ บาง
us some word.
Some words.
I don't know. I know the basics like aloe,
อ่า
อ่า
สวย
เออ
not สวย
อ่า
สวยไม่สวยค่ะ
คำว่ารัก
And ผมรักคุณได้ไหม
โอ้
Can you ผมรักคุณ
คำว่ารักดีไหม
ผมรักคุณ
What?
ผมไม่ใช่ผมรักคุณ I love you
ผม รักคุณ
I love you.
เออ
อ่าเออ
Oh yeah, รัก I know รัก
I love 3CE ด้วย
Huh?
นี่เรามางาน
ผมรัก
Sky Ananda
3C.
Yeah.
ดีใจไหมดีใจไหม
เอ๊ะ
เออ
ดีใจ ดีใจ mean like happy
เออ
<laughs>
happy.
I don't want to ruin her name.
โอ้
ชีเสิร์ฟ
All right, I'll be back.
ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะมี
โอเค thank you
thank you นะคะ อุ้ยแฟนหล่อมากเลยอ่
เออ
จริง
ะ
อิจฉา
ช่วยหาซานตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ซานตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะตัดแก่ได้
ตอนนี้คิวเยอะ คิวเยอะ เพราะว่าหนูก็รอเป็นปีเหมือนกัน
มองอนาคตยังไงบ้างกับคนนี้คะ
อืม
ค่ะ
มองอนาคตยังไง
อนาคตเลยไหม
กับอามี
หนูว่าเรื่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆมีหลาย
อืม
ๆ อย่างที่อยากจะฝึกอยากจะไปทำกิจกรรมร่วมกันหรืออยากทัวร์เที่ยวเมืองไทยไปด้วย
อ่า
ไลฟ์สไตล์เราตรงกันไหมคะจูนกันเยอะไหม
เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ที่ support กันเลย จริง ๆ อ่ะ ก่อนหน้านี้หนูไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกบ่อย เพราะว่าทำงานใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้ก็ได้ออกไปเที่ยวไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ happy แบบ
เห็นในคลิปเก๋ไก่พาไปหาแม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคุณแม่เราว่าไงบ้างครับ
อ๋อในคลิปคือตอนทะเลเหรอ
ใช่ใช่
อันนั้นคือวันเดียวกันกับที่เจอ ช่วงหลังคริสต์มาสคือปีใหม่ปีที่แล้ว
อ่าอ่า คุณแม่ว่าไงบ้าง
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
แม่ บอกว่าน่ารักมาก
happy เนาะ
แม่ไม่ติดเนาะ
มันไม่ติดเนาะ
แม่ไม่ติด
เอาบอกแฟนๆหน่อยว่าเก๋ไก่มีความรักครั้งนี้
ใช่
เอ
สดใสมากเลย
ยืนยันไปเลยแบบชัดเจนค่ะ
อ
ก็ ดีค่ะ ดี ดีแล้ว
เออเออ
<laughs>
เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณเก๋ไก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่
ถ่ายรูป insert